บทสวดสำหรับผู้เกิดวันอาทิตย์ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbe dhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbe dhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbe dhamme, เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ